สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้ก็อยู่กับผมกับเกม GTA V Roleplay นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ประเทศ FreeLife หรือเซิร์ฟเวอร์ FreeLife City นะครับผม เป็นประเทศ FreeLife City New Gen นะครับ เป็นอัปเดตใหม่นะครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เขาเรียกว่าที่เก็บเกี่ยวนะ แต่ผมเอาพวกขี้ยางมาใส่รถแทรกเตอร์แล้วเอามาทิ้งนะฮะ เพราะขี้เกียจเอาไปโพแล้วก็เอาไปขายมันได้น้อยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนเอ่ย โอเค เดี๋ยวเรากลับกลาดก่อนนะครับผม ไปรับเพื่อนก่อน แล้วเราจะมาฟาร์มกันนะว่าฟาร์มยังไงเนี่ย มันจะได้เงินเยอะ ก่อนหน้านี้ผมเคยลองขับแก๊ปดูแล้วนะครับ แก๊ปตอนนั้นเนี่ย แก๊ปมันได้ อ่า ได้รอบละหมื่นนะครับผม รอบละหมื่นแต่มันใช้เวลานานนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมลองทำดูเนี่ยรู้สึกว่าเก็บขี้วัวนะครับ เก็บขี้วัวมันจะได้รอบละหมื่นห้าถึงสองหมื่นนะ แล้วแต่ราคามันจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเก็บขี้วัว ถ้าเป็นงานสุจริตนะ เก็บขี้วัวเนี่ยเงินจะได้เยอะนะครับผม ได้เยอะ นี่คือฟาร์มแบบสุจริตเลย แต่ถ้าอยากได้เงินเร็วๆ เยอะๆกว่านี้ เป็นหลักแสนอะไรประมาณเนี้ย เราก็ต้องไปไปจี่เหล็กนะครับ จี่เหล็กหรือเก็บน้ำมันสนหรือไปหาอะไรที่มันสามารถเอามาคราฟอาวุธได้เนี่ย ที่มันทำยากๆเนี่ย ที่เขารับซื้อกันน่ะ นั่นแหละครับ เราก็จะได้เงินเยอะนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เข้าแก๊งสมันน้อยแล้วนะครับผม อ่า เป็นแก๊งที่ใหญ่อันดับต้นๆของประเทศ FreeLife เลยก็ว่าได้นะ เข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงก่อนหน้านี้ผมไม่ได้บันทึกวิดีโอไว้หรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีปัญหาอยู่นะ มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคอยู่นะครับผม ผมเพิ่งแก้ได้นะ ผมก็เลยมาอัดให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะเป็นไง วันนี้แต่งตัวเหมือนเจ้าพ่อ เจ้าพ่อมาเฟีย จริงๆมีชุดแก๊งนะ ชุดแก๊งเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับ ชุดแก๊งโคตรเท่อะทุกคน เดี๋ยวจอตรงนี้ใส่ให้ดูวิวสวย ชุดแก๊ง อ๋อ ยังหล่อทุกคนดูชุดแก๊ง อันนี้คือโลโก้แก๊งนะ สมันน้อย ปี สองพันยี่สิบ นะ เท่ทุกคน สูทม่วง เชส ยังรอครับ ใส่ชุดนี้ไปก่อน พรางตัวนะ พรางตัว แชะ ใส่หน้ากาก แชะ ใส่แว่นตา โชเดะ โคตรหล่อ <laughs> ยิงกับนักฆ่าทุกคน ไป ไปรับเพื่อนกันต่อ ใครวะ ไม่ใช่ เสียดายนะครับ เพื่อนผม ตอนนั้นมันติดธุระนะ ติดธุระ โอ ซี นะ มันก็เลยไม่ได้เข้าแก๊งสมันน้อยด้วยนะ โคตรเสียดายเลย ต้องรอรุ่นต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมอยู่รุ่นสามนะ ต้องรอนู่นแหละ เขารับรุ่นสี่นะครับ เหงาแย่เลยไม่ได้เข้าแก๊งเลย <laughs> โอ้ย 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 เรียบร้อย อื้อหือ เกือบแตกทุกคน รถมันแรงนะ คันนี้ เกือบแตก เดี๋ยวต้องไปนอนโรงพยาบาล ไม่งั้นนี่แตกเลยนะ ฮัลโหล สวัสดีครับ
ครับผม
ซื้อไว้ยัง
คือละ
โอเค เดี๋ยวไปด้วยกันเลยไหม
ได้ได้
ไปไป เดี๋ยวเอามอไซค์ไปดีกว่ามันขับง่ายดิ มันทางลูกหลัง เอาฮาร์เลย์ไป เอ้ย เอาไอ้ไอ้เนี่ย คันแรงๆไปอะ เรียบร้อย ใครจีเหล็กวะเนี่ย โดนแน่นอน ตามไปไหม
ตำรวจไปแล้ว
จีเหล็กแน่นอน เชื่อไหม
ไปช่วยตำรวจอ่ะไม่ไปช่วยเขาหน่อย
ช่วยใคร แรงอยู่นะเนี่ยรถตำรวจ นั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> เรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเราโดนไปด้วยของผิดกฎหมายเต็มตัวเลย มอไซค์คันนี้ถ้าไม่แต่งเต็มนี่หนีตำรวจไม่พ้นนะเนี่ยผมว่านะ
วัวนี่ไม่ชินเราเหรอ
ใช่ใช่แรกๆวัวอาจจะยังไม่ชิน เราต้องให้อาหารมันบ่อยๆ แล้วมันจะบังคับง่ายมาก
โอเคเราเราทำนู่นต่อใช่ไหม
โอเคครับ ใช่ใช่
โอเคโอเค
ครับ ตอนนี้เราก็เอาขี้วัวมา process เป็นกาแฟขี้วัวนะครับผม มันจะได้ห้าร้อยชุด เหมือนกับที่เราเก็บขี้วัวมาเลยนะครับ ห้าร้อยชุด นี่ ตอนนี้ได้สามร้อยแล้ว พอได้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปขายนะครับ ลองดูว่ารอบนี้เราจะขายได้เท่าไหร่นะครับผม ไปเก็บกาแฟขี้วัวมาทำไมต้องมา process ตรงสวนองุ่นด้วยวะเนี่ย <laughs> งงเนาะ มันองุ่นใช่ไหมเนี่ย โอเค ตอนนี้เราก็ process เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปขายกันนะครับคุณผู้ชม จุดขายมันอยู่ตรงนี้นะฮะ เครื่องหมายเดียวกันเลย ง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ อยากหารายได้ อยากรวย ทำตามนี้เลย รับรองว่ารวยแน่นอนทุกคน มีเงินซื้อรถแน่นอน ไป ใช้มอไซค์ง่ายสุดนะครับ ต้องเป็นคันนี้ด้วยนะ เพราะคันนี้มันถูกที่สุดแล้ว ถูกแล้วก็แรง ถูกแล้วก็แรงที่สุดแล้ว ราคาประมาณ สามแสนสองนะครับคันนี้ หรือเปล่าวะ หรือว่าแสน แสนสอง ตอนนั้นผมซื้อมาแสนสองหรือเปล่า จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่ถูกนะครับ ถูกแล้วก็แรงที่สุดแล้วทุกคน สองร้อยกว่า แต่งเต็มนี่สามร้อยเลยนะคันนี้